เทียนจื้อฝาง ใช่ ตอนนี้เราสั่งชิม เปา เปาวันนี้ ไปเปรียบเทียบกับที่เคยกินมานะ แล้วก็ เมี่ยน บะหมี่ โอ้ยมือแข็งแล้วเนี่ย คีบ คือมือแข็งมากทุกคนตอนนี้นิ้วนิ้วแบบนิ้ว นิ้วแข็งมากแบบขยับ มันเย็นมากอ่ะ คือมันหนาวแบบไม่ถนัดคีบตะเกียบไม่ได้ โห จริง ไม่รู้จะพูดยังไงเลย อืม อืม ยอดยอดยอด ถึงมากทุกคน อันนี้ชิมแบบ ยังไม่ได้ปรุงเลยนะ อืม อืม มันไม่ค่อยร้อนแล้วเนี่ย
รีบกินแล้วเนี่ย ที่รักอันนี้ดูดนะ
หืม
นี่ยังรีบดูดร้อนอยู่
เดี๋ยวปรุงให้
ซอยซอส
ซอยซอส อืมอันเนี้ย
เวนิ
หืม
เวนิก้า
คืออะไร
เอาชิมก่อนดิ
พริกโฉ เปรี้ยวๆใส่ซอสเค็มๆเพิ่มเข้าไปนิดหน่อย แล้วก็พริกพริกพริก
เออพริกดิ
เพิ่มความร้อนนะทุกคน อืม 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 คนให้ก่อนอืม มาทุกคน อันนี้แบบปรุงแล้ว
เค็ม
อืมเผ็ดเลย
เฮ้ยอร่อยนะ ที่รักดูดดูด
นู่น ทิชชู่ไง
อ้าว
<coughs> เจ๊เตี้ย
ไม่ใช่นะ
อืม
อร่อยดีปรุงแล้วอร่อยเลย
มันคนละแนว ถ้าไม่ปรุงก็เป็นแบบ มันๆ หอมๆ <coughs> เหมือนกิน อะไรนะ ที่ญี่ปุ่นอ่ะ
อุด้ง
ก๋วยเตี๋ยวที่ญี่ปุ่นอ่ะ
อะไรอะ ราเมง
อืมเหมือนเหมือนราเมงเลย อืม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  แต่พริกเผ็ดจริงพริก พริกเผ็ด
โอ้มันหายไปแล้ว
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยน เจาะเลย
ก็คือ เจาะ เจาะดูด
อร่อยไหมคะ
มันมีกลิ่น
เป็นไง
มันกลิ่นรสชาติชาติปู เป็นปูเหรอ อืม ใช่เป็นปู
Much later.
ทุกคนเรากินข้าวกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไป นั่งรถไฟ ไปเดอะบันกันนะครับแล้วเราก็ จะไปลอด ลงรถไฟลอดแม่น้ำ ไปตรงกลาง ตึกหอไข่มุก โอเค ไป อืม มา เดี๋ยวเราเดินไป หอไข่มุกกันครับ มา เราก็ถึงแล้วครับทุกคน เป็นไง แบบนี้